เด็กหญิง นิยาย
ชายาแพทย์พลิกชะตา บทที่ 21 รับมือกับคนต่างแคว้นที่ลักลอบเข้ามาในแคว้นเป่ยโม่ข้ายังต้องคุยเรื่องคุณธรรมกับผู้ไร้คุณธรรมด้วยงั้นหรือ โม่จิงอี้จ้องเข้าไปในดวงตาของอีกฝ่ายขณะโต้กลับ ชายชุดสีม่วงมีสีหน้าประหลาดใจขึ้นมาทันที ด้วยนึกไม่ถึงว่าสถานะคนต่างแคว้นของเขาจะถูกเปิดโปง มารดาของเขาเป็นคนเป่ยโม่ สำเนียงและท่าทางของเขาจึงแทบไม่ผิดเพี้ยนจากคนแคว้นนี้ และเพราะเหตุนี้เขาจึงอาสาเสด็จพ่อรับภารกิจ เหตุใดโม่จิงอี้ถึงรู้ตัวตนที่แท้จริงของเขากัน คนต่างถิ่นมาเยือนก็คืออาคันตุกะ ข้ามาแคว้นเป่ยโม่มิได้มีเจตนาร้าย ถ้ามิใช่เพราะแม่นางผู้นั้นที่ยืนข้างท่าน คืนนี้ข้าคงไม่มีทางมาปรากฏตัวที่นี่ ข้าคิดว่านางต้องชดใช้ให้ข้า เขาวางความสงสัยที่มีต่อโม่จิงอี้ลง ไม่ลืมจุดประสงค์ของการมาในครั้งนี้ มองเห็นโม่อิงซีทำท่าจะเดินเข้าไปหาอีกฝ่าย โม่จิงอี้ก็รีบยกมือห้ามนาง แล้วกดเสียงต่ำเอ่ย เจ้ากลับเข้าไปในจวนก่อน ตรงนี้ข้าจัดการเอง โม่อิงซีส่ายหน้า ยัดกล่องยาใส่มือเขาแล้วบอก ช่วยข้าถือหน่อย แล้วบอกให้คนของท่านถอยออกไป ที่นี่คือจวนอี้หวาง หากปล่อยให้โม่จิงอี้เป็นผู้จัดการ ชายทั้งสองคนนั้นต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย เธอกับเขาไม่มีเรื่องบาดหมาง ที่เธอฉกฉวยหยกเย็นของเขามา ก็เพียงเพราะต้องการนำมาศึกษาหาวิธีควบคุมหนอนเลือด ไม่เคยคิดอยากเอาชีวิตเขา เจ้ามีชีวิตอยู่จนเบื่อแล้วหรือ โม่จิงอี้จ้องมองนาง แม้มือจะรับกล่องยามา แต่ก็ยังคงไม่ปล่อยมือจากนาง เขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำนี้ ในเมื่อนางรู้ทั้งรู้ว่าชายผู้นั้นมีสิ่งชั่วร้ายอยู่ในร่าง วิทยายุทธของเต๋อเฉาก็นับว่าไม่เป็นสองรองใคร แต่ก็ยังมิใช่คู่ต่อสู้ของเขา นางยังคิดจะเดินเข้าไปหาพวกเขาเพียงลำพัง เช่นนี้ควรจะพูดว่านางบังอาจหรือว่าไม่รักชีวิตแล้วดี เขาไม่ถึงกับฆ่าข้าแน่ โม่อิงซีบอกอย่างมั่นใจด้วยอาการสงบนิ่ง ได้ เช่นนั้นข้าไปกับเจ้า เขาไม่สามารถปล่อยให้นางไปเจรจากับอีกฝ่ายเพียงลำพังได้ ไม่ต้อง เรื่องนี้ข้าจัดการเองได้ ที่จริงเธอเตรียมตัวทุกอย่างไว้ตั้งนานแล้ว ถ้าให้เขาไปด้วยสิ เธอถึงจะมีปัญหาใหญ่ ท่านรออยู่ที่นี่ ถ้าหากเจอสถานการณ์ที่ไม่ปกติ ท่านค่อยลงมือ พูดจบเธอก็สะบัดมือเขา แล้วก้าวเดินไปข้างหน้า โดยไม่บอกกล่าว ฝีเท้าเธอหยุดลงตรงหน้าชายชุดสีม่วง แม่นาง ท่านควรรู้ว่าที่ข้ามาหาท่านถึงที่นี่เพราะเรื่องใด โอ้โมอิงซีจ้องมองเขาด้วยใบหน้าไร้ความรู้สึก ขอคุณชายโปรดชี้แจง เห็นได้ชัดว่าชายชุดสีม่วงกำลังพยายามระงับอารมณ์อยู่ ครู่ใหญ่เขาจึงเอ่ย เช่นนั้นคงไม่อ้อมค้อมกับแม่นางแล้ว ที่หน้าหอชมจันทร์แม่นางล้มเพราะไม่ทันระวัง ข้าช่วยพยุงแม่นางไว้ หลังจากนั้นพบว่าหยกประดับติดตัวหายไป แม้กลับไปหาก็ไม่พบกระทั่งร่องรอย เมื่อคิดดูอย่างถี่ถ้วน ก็มีเพียงตอนที่ช่วยเหลือแม่นางเท่านั้น หยกจึงถูกแม่นางหยิบฉวยไป คุณชายกล่าวหาข้าเช่นนี้ ท่านมีหลักฐานใดที่ยืนยันได้ว่าข้าเป็นผู้หยิบฉวยหยกของท่านไป ชายชุดสีม่วงนิ่งเงียบ แน่นอนว่าเขาไม่มีหลักฐานมากพอจะยืนยันได้ แต่เมื่อคิดใคร่ครวญอย่างไรเสีย ก็มีเพียงนางเท่านั้นที่น่าสงสัย ประจวบกับหลังช่วยนางแล้ว เขายังนึกสงสัยในฐานะของนาง หอชมจันทร์กับนางดูขัดแย้งกันอย่างยิ่ง เมื่อลองถามถึงบุรุษที่มากับนาง ถึงรู้ว่าคือโม่จิงอี้ เขาจึงติดตามมา เห็นเขาตอบคำถามของนางไม่ได้ โม่อิงซียิ้มบาง ไม่คิดที่จะทำให้เขารู้สึกลำบากใจอีก หากเขาควบคุมพลังชั่วร้ายในตัวไม่อยู่ แล้วพลั้งลงมือกับเธอ เช่นนั้นนับว่าไม่คุ้มค่า เธอนำม้วนภาพออกมาจากแขนเสื้อ เปิดออกต่อหน้าเขา เมื่อมองเห็นภาพนั้น ทั้งเจ้านายและผู้ติดตามทั้งสองต่างชะงักไป คุณชายน้อย นี่ไม่ใช่ ชายชุดสีม่วงรีบล้วงมือเข้าไปที่แขนเสื้อของตัวเองอย่างรวดเร็ว ตอนนี้เพิ่งจะพบว่าแท้จริงแล้วสิ่งที่หายไปจากตัวมิได้มีเพียงหยก ยังมีภาพวาดด้วย นาง เหตุใดในชั่วพริบตาเดียว จึงสามารถนำของออกจากตัวเขาไปได้ถึงสองอย่าง โดยที่เขาไม่รู้ตัว รูปภาพนี้คือของข้า ท่านนำไปตั้งแต่เมื่อใด เช่นนี้แล้วยังจะปฏิเสธว่าหยกของข้าไม่ใช่ท่านที่เป็นคนขโมยไป เขาถามอย่างขุ่นเคือง โม่อิงซีม้วนภาพเก็บแล้วส่งคืนให้เขา จากนั้นจึงเอ่ย ที่ข้านำภาพนี้ออกมา มิได้มีเจตนาที่จะปฏิเสธคำกล่าวของท่าน เพียงอยากถามว่าท่านคิดอยากตามหาสตรีที่อยู่ในภาพใช่หรือไม่ หากข้าบอกว่าข้ารู้ว่านางอยู่ที่ใดล่ะ นางอยู่ที่ใด เพียงได้ยินเขาก็รีบร้อนถาม ความรีบร้อนในคำพูดนี้ทำให้เห็นถึงความสำคัญของสตรีในภาพที่มีต่อเขา จะให้ข้าบอกท่านก็ย่อมได้ ข้ามีคำขอเพียงสิ่งเดียว ถ้าหากคำขอนั้นคือมอบหยกของข้าให้ท่าน นั่นเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ ไม่รอให้นางพูดจบ เขาก็ปฏิเสธออกมาทันที คล้ายกับคาดเดาคำขอของนางไว้แล้ว โมอิงซีพยักหน้า เธอรู้ว่าชีวิตของคนผู้นี้ขึ้นอยู่กับหยกเย็น เหตุใดจะเอ่ยคำขอเช่นนั้นได้ ไม่ เพียงจะขอยืมหยกของท่านสัก3 วัน หลัง3 วันผ่านพ้น ท่านมาที่จวนอี้หวัง แล้วนำมันกลับไปได้ สายตาเขามองมาที่นางอย่างระแวดระวัง ไม่เข้าใจเจตนาของนาง ครู่ใหญ่จึงถาม ท่านจะใช้มันทำอะไร นั่นเป็นเรื่องของข้า การแลกเปลี่ยนของเราก็คือ ข้าบอกท่านเรื่องที่อยู่ของคนที่ท่านตามหา แลกกับการขอยืมหยกของท่าน3 วัน หลัง3 วัน ข้าใช้เสร็จก็จะส่งของคืนให้ท่านโดยไม่บุบสลาย เรื่องมีเพียงเท่านี้ เรื่องอื่นข้าไม่จำเป็นต้องอธิบายกับท่าน เห็นเขายังลังเล เธอจึงเริ่มเร่งเร้าต่อ ท่านควรรู้ว่าที่นี่คือแคว้นเป่ยโม่ ส่วนท่านคือคนของแคว้นจินอู ท่านมาจากต่างแคว้น หากข้าไม่ยินยอมคืนหยกให้ แม้จะมีวิทยายุทธสูงส่งเพียงใด ท่านคิดว่ามีความเป็นไปได้ ที่ท่านจะนำมันกลับไปสักเท่าไหร่กัน อย่าหาว่าข้าไม่เตือนท่าน สตรีผู้นี้ที่ท่านตามหา หากช้าเกินไป อาจเกิดเรื่องใหญ่ขึ้นได้ เจ้า นางไม่เพียงรู้ว่าเขาเป็นคนต่างแคว้น ยังรู้ด้วยว่าเขามาจากแคว้นจินอู เขาจ้องมองนาง แม้คำพูดของนางจะทำให้รู้สึกไม่ค่อยพอใจนัก แต่เขาก็เข้าใจดีว่าที่นางพูดมาทั้งหมดนั้นคือเรื่องจริง หากที่นี่คือแคว้นจินอู แล้วนางกล้าพูดอย่างกำเริบเสิบสานกับเขาเช่นนี้ จะต้องตายอย่างโหดเหี้ยมแน่ แต่ที่นี่คือแคว้นเป่ยม่อ ข้าขอยืมเพียง3 วันเท่านั้น ท่านไม่ตายหรอก เขายังไม่ทันจะมีปฏิกิริยาตอบกลับกับคำพูดของนางเมื่อครู่ นางก็เอ่ยประโยคนี้ออกมา ทำให้เขาต้องหรี่ตามอง นางรู้เรื่องเกี่ยวกับตัวเขามากเท่าไหร่กัน บังอาจนัก ผู้ติดตามเอ่ยตำหนินาง แต่เจ้านายตนกลับยกมือห้าม ได้ ตกลงตามนั้น ให้เจ้ายืมหยก3 วัน หลังจาก3 วันผ่านพ้น ข้าจะมารับคืน หวังว่าถึงเวลานั้น เจ้าจะไม่บิดพลิ้ว ตอนนี้เจ้าควรบอกข้าได้แล้ว ว่าสตรีผู้นั้นอยู่ที่ใด ถนนเป้ยจิง มู่ชุนฟาง เธอเอ่ยชื่อสถานที่นั้นออกมาช้าๆ เอ่ยจบก็หมุนตัวกลับ รีบไปช่วยนางเถอะ หากช้าอีกนิด ผู้หญิงที่เขาตามหาจะคิดสั้น เพราะโดนดูถูกเหยียดหยาม เมื่อครู่ที่ประตูหอชมจันทร์ขณะที่เขายื่นมือออกมารับร่างเธอไว้ เธอลอบสอดแนมเขา มองเห็นภาพในอนาคตเป็นเขาร้องตะโกน และโอบกอดร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวที่มู่ชุนฟางได้จากในตาของเขา หลังจากนั้นก็เกิดการฆ่าฟันครั้งใหญ่ขึ้นที่นั่น เขานำร่างไร้วิญญาณของหญิงสาวหนีออกไปจากแคว้นเป่ยโม่ ดูจากการแต่งกายของเขาแล้ว ไม่น่าจะใช่คืนนี้ แต่เป็นอีกหลายวันหลังจากนี้ ดังนั้นเธอจึงได้ฉวยม้วนภาพมาจากเขา เตรียมไว้เผื่อเขามาทวงของ จะได้มีแผนรองรับ เพียงแต่คิดไม่ถึงว่าเขาจะมาเร็วขนาดนี้ นี่อาจเพราะชีวิตหญิงสาวผู้นั้นยังไม่สมควรตาย เพียงแค่ฟ้าต้องการเปลี่ยนชะตาชีวิตของนาง วงโคจรชีวิตที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ของคนที่เกี่ยวข้องกับนาง จึงสามารถเปลี่ยนแปลงได้ และอนาคตที่เธอเห็นจากสายตาของใครหลายคน อาจพลิกผันโดยสิ้นเชิง ชายหนุ่มมองตามแผ่นหลังของนางไปแวบหนึ่ง ก่อนใช้วิชาตัวเบาพลิกกายลอยตัวขึ้นไปบนหลังคา ตามติดด้วยผู้ติดตาม เร่งรุดตรงไปยังสถานที่ที่นางบอก มู่อิงซีเดินกลับไปหยุดยืนข้างโม่จิงอี้ รับกล่องยาคืนจากเขา มองออกถึงสายตาที่เขาจ้องมองอย่างค้นหาในตัวเธอ เจ้าทำการแลกเปลี่ยนกับเขา โมจิงอี้ถามพลางขมวดคิ้ว ความสำคัญของหยกเย็นนั้นสามารถเข้าใจได้ แต่การที่คนผู้นั้นถูกนางพูดจาเกลี้ยกล่อมจนยอมจากไป หากจะพูดว่าไม่มีเงื่อนไข นั่นย่อมเป็นไปไม่ได้ อีกทั้งเขาคล้ายจะเห็นนางนำบางสิ่ง ส่งให้คนผู้นั้นอย่างเลือนราง เพราะยืนค่อนข้างไกล อีกทั้งท้องฟ้าก็มืด ทำให้เขามองเห็นไม่ชัด ข้าบอกเขาว่า หลังจากนี้อีก3 วันจะนำหยกเย็นส่งคืนให้ เขาจึงยอมไป มีเวลาเพียงแค่3 วัน ท่านแน่ใจว่าจะให้ข้าเสียเวลาอยู่ตรงนี้ เธอมองตรงเข้าไปในตาเขา ยิ้มบางแล้วถามกลับไปเช่นนั้น เห็นได้ชัดว่าต่อให้เขาพยายามจะเซ้าซี้ถามแค่ไหน เธอก็ไม่มีทางบอก เจ้าคิดว่าก่อนที่จะหาวิธีได้ ข้าจะปล่อยให้เจ้าคืนหยกเย็น โมจิงอี้ถลึงตาใส่นาง หากไม่มีพันธสัญญาก่อนหน้านี้ เขาจะต้องสั่งสอนนางอย่างแน่นอน นับวันนางยิ่งทำตัวกำเริบเสิบสานนัก เธอเบ้ปากไม่อยากจะโต้เถียงกับเขาในเรื่องนี้ 3 วันก็เพียงพอแล้วข้าขอตัวกลับเรือนก่อนหากการศึกษามีผลใดออกมาค่อยบอกท่านพูดจบก็ก้าวเท้าเดินเข้าไปในจวนขณะเดินผ่านพ่อบ้านเก๋อก็ได้ยินเสียงเขาเอ่ย ท่านอ๋องพระชายายังมีอีกหนึ่งเรื่อง ว่ามาโมจิงอี้ถูกโม่อิงซียั่วโมโหกระทั่งน้ำเสียงที่พูดในตอนนี้จึงเจือด้วยความหงุดหงิดพ่อบ้านเก๋อแอบยิ้มในใจพระชายามักยั่วโมโหท่านอ๋องได้ง่ายนี่เป็นเรื่องที่คนทั่วไปทำไม่ได้แต่เพราะเกรงว่าท่านอ๋องรอนานแล้วจะยิ่งหงุดหงิดจึงกระแอมเบาๆแล้วรีบเอ่ย เมื่อตอนกลางวันท่านอ๋องเจ็ดมาที่จวนกล่าวว่าร่างกายฟื้นตัวดีแล้วจึงนำของกำนันมามอบให้เพื่อขอบคุณพระชายาเป็นพิเศษเหล่าหนูจึงตัดสินใจรับของกำนันนั้นไว้โดยมิได้ปรึกษาใครตอนนี้ของอยู่ในห้องโถงใหญ่ท่านอ๋องเจ็ดยังฝากบอกอีกว่าวันหน้าจะมาคำนับขอบคุณพระชายาด้วยตนเอง คราวหน้าหากท่านอ๋องเจ็ดมาอีกบอกกับเขาว่าเรื่องที่ข้าช่วยเขาไม่จำเป็นต้องจดจำไว้ในใจส่วนน้ำใจเขานั้นข้ารับไว้แล้วไม่จำเป็นต้องมาขอบคุณด้วยตัวเองอีกโม่อิงซีกล่าวเสียงเบาโดยไม่ได้หันหน้ากลับมาความหมายของเธอชัดเจนหากโม่หยวนหยางมาอีกครั้งแม้เธอจะอยู่ที่จวนก็ไม่ต้องเรียกเธอออกมาโม่จิงอี้ขมวดคิ้วตอนนี้เขาไม่เข้าใจจริงๆว่าสตรีตรงหน้าที่ปฏิเสธการพบหยวนหยางอย่างเด็ดขาดกับสตรีที่ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวลขณะเอ่ยปากเตือนอีกฝ่ายด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลว่าให้ระวังตัวให้ดีในงานเลี้ยงในวังคืนนั้นเป็นคนคนเดียวกันจริงหรือความแตกต่างนี้ช่างห่างไกลกันนางช่างเป็นคนที่เข้าใจยากอย่างแท้จริง เก๋อเฉาที่ยืนอยู่ด้านหลังเขาจู่ๆร่างกายก็โอนเอียงไปมามือหนึ่งยกขึ้นกุมที่หน้าอกแล้วกระอักเลือดออกมาร่างเซถลาไปพิงกำแพงจึงฝืนพยุงร่างเอาไว้ไม่ให้ทรุดลงไปกับพื้นได้ เฉาเอ๋อเจ้าเป็นอะไรไปพ่อบ้านเก๋อตกใจเหตุใดจู่ๆบุตรชายจึงกระอักเลือดออกมาเช่นนี้ พ่อบ้านเก๋อรีบปรี่เข้าไปพยุงบุตรชายจากนั้นจึงเห็นมู่อิงซีที่เดินเข้าไปในจวนแล้วหมุนตัวกลับมานางแทรกตัวเข้ามาจับมือของเก๋อเฉาเพื่อตรวจจับชีพจรจากนั้นจึงออกแรงดึงส่วนหน้าของหน้าอกเสื้อออก พระชายาโม่อิงซีไม่ได้ตกใจเสียงเรียกด้วยความตกใจนั้นเพียงจ้องมองไปที่หน้าอกของเก๋อเฉาซึ่งปรากฏรอยมือสีดำม่วงขึ้นอย่างฉับพลันนี่ต้องเป็นเพราะเมื่อครู่เขาใช้ร่างรับฝ่ามือของชายชุดม่วงผู้นั้น นี่มันรอยฝ่ามือพิษ พระชายาคนผู้นั้นไปไหนแล้วเฉาเอ๋อถูกพิษของเขาต้องรีบตามหาเขาเพื่อเอายาถอนพิษ ไม่ต้อง นี่เป็นแค่พิษที่ทำให้เกิดอาการแพ้ทั่วไปเท่านั้น เพียงใช้ยาเม็ดแก้พิษก็สามารถถอนพิษได้ รอปรุงเสร็จข้าจะให้เถาเอ๋อนำไปส่งให้ ตอนนี้ให้เขากลับไปพักผ่อนที่ห้องก่อนเถอะ ขอพระทัยพระชายาคำพูดของเธอทำให้พ่อบ้านเก๋อโล่งใจอย่างไร้ข้อกังขา โชคดีเหลือเกินที่มีพระชายามากความสามารถผู้นี้อยู่ มองส่งนางเดินจากไปแล้ว พ่อบ้านเก๋อจึงหันมองมาทางท่านอ๋อง พบว่าอีกฝ่ายก็กำลังมองไปทางที่พระชายาเดินจากไปเช่นกัน ท่านอ๋องยืนกอดอก มือหนึ่งยกขึ้นลูบคาง สีหน้าแฝงความหมายที่ไม่แน่ชัด ท่านอ๋อง พระชายาเป็นคนดี ตั้งแต่แรกเขาเองก็มองออกว่าพระชายาเป็นคนดีคนหนึ่ง ท่านอ๋องควรทนุถนอมนางไว้ ท่านลุงเก๋อ พาเก๋อเฉาไปพักผ่อนก่อน จากนั้นส่งคนไปที่หอชมจันทร์ บอกลู่เศร้าเฉิน ให้เขารีบหาฐานะที่แท้จริงของชายผู้นั้น โมจิงอี้ไม่ได้ตอบรับคำพูดของพ่อบ้าน สั่งงานเสร็จก็เดินกลับไปยังเรือนทิศเหนืออย่างสง่าผ่าเผย สามารถมีหยกเย็นประจำกาย ฐานะของชายผู้นั้นต้องไม่ธรรมดาเป็นแน่ มู่อิงซีกลับมาถึงเรือน กินข้าวอย่างรีบร้อน แล้วปิดขังตัวเองอยู่ในห้องหนังสือ สิ่งแรกที่เธอลงมือทำคือปรุงยาเม็ดแก้พิษ แล้วให้เถาเอ๋อนำไปส่งให้พ่อบ้านเก๋อ จากนั้นก็นั่งอยู่ตรงหน้าเชิงเทียน มองหยกเย็นและหยกโลหิตอย่างพินิจพิเคราะห์ทว่ามองอย่างไรก็ยังคิดไม่ออกว่าหยกทั้งสองชิ้นนี้กับหนอนเลือดมีความสัมพันธ์กันอย่างไร ภาพจากในตาของเจ้าเหยียนพร่ามัวเกินไป เธอจึงมองเห็นเพียงหยกสองชิ้นนี้ แต่มองไม่เห็นวิธีการใช้พวกมัน เธอทดลองนำหยกทั้งสองชิ้นร้อยเข้ากับเชือกป่าน จากนั้นจึงห้อยลงในถ้วยที่มีหนอนเลือด ผลคือไม่พบความเปลี่ยนแปลงใด คิ้วต้นหลิวขมวดขึ้น ยาสมุนไพรต้มเสร็จพอดี เธอจึงเดินไปนำมันออกจากเตา เมื่อกลับมาก็ต้องตกใจ ที่พบว่าตำแหน่งซึ่งวางชิ้นหยกไว้ ไม่มีหนอนเลือดหลงเหลืออยู่แม้แต่ตัวเดียว หนอนที่มีทั้งหมดในถ้วย ต่างพยายามปีนป่ายหนี ไปก่อกลุ่มรวมตัวกันอยู่อีกด้านที่ห่างไกลจากหยก การค้นพบครั้งนี้ทำให้เธอเชื่อว่าหยกโลหิตและหยกเย็นสามารถควบคุมหนอนเลือดได้ แค่สิ่งนี้ก็แสดงให้เห็นชัดเจนแล้วว่าหนอนเลือดหวาดกลัวหยกทั้งสองชิ้นนี้ แต่กลับไม่ได้ถูกทำลายหรือตายไป เธอทดลองค้นหาจนกระทั่งฟ้าสาง จนตาลายไปชั่วขณะ ก็ยังหาวิธีไม่ได้ จึงจำต้องไปพักผ่อนก่อน หลับครั้งนี้นานจนพระอาทิตย์สูงเท่าไม้ไผ่3ท่อน จึงถูกเถาเอ๋อปลุกให้ตื่นมารับประทานอาหารกลางวัน เธอยังคงจดจ่ออยู่กับหนอนเลือด แม้อาหารที่เรียงรายอยู่เต็มโต๊ะจะน่าตื่นตาตื่นใจ แต่ก็ไม่ได้ทำให้ความอยากอาหารของเธอเพิ่มมากขึ้นแต่อย่างใด เธอรับประทานอาหาร พลางพลิกเปิดดูบันทึกประวัติศาสตร์ของแคว้นจินอู ในหัวยังไม่หยุดคิดเกี่ยวกับประสิทธิภาพต่างๆของหยกโลหิตและหยกเย็นที่จะสามารถควบคุมหนอนเลือดได้ทั้งหมด ในใจมีเรื่องให้คิดพะวง จึงทำให้กินอาหารไม่อร่อย พระชายา เถาเอ๋อในตอนแรกมีท่าทางดีอกดีใจ แต่พอเห็นอากัปกิริยาของผู้เป็นนาย ใบหน้าก็เปลี่ยนเป็นง้ำงอ นางส่งเสียงเล็กๆเรียกออกไป ว่าอย่างไร มู่อิงซีเงยหน้าขึ้นจากหนังสือ มองไปทางเถาเอ๋อด้วยความสงสัย เมื่อเช้าท่านอ๋องมาที่เรือนด้วยนะเพคะ ทีแรกบ่าวตั้งใจจะปลุกท่าน แต่พอท่านอ๋องได้ยินว่าฟ้าใกล้สางนั่นละท่านถึงจะกลับห้องไปพักผ่อน ท่านอ๋องก็สั่งให้บ่าวไม่ต้องปลุก ทั้งยังสั่งกำชับว่าถึงเวลาอาหารกลางวันค่อยปลุกท่าน อาหารชุดใหญ่นี้เป็นพ่อบ้านเก๋อให้คนนำมาให้ พระชายา ท่านอ๋องมีใจให้ท่านแล้วหรือไม่เพคะ เถาเอ๋อดีอกดีใจก็เพราะเรื่องนี้ พระชายาถูกเนรเทศมาอยู่เรือนข้างที่ห่างไกล ในจวนอ๋องมักมีคนแอบนินทานางลับหลัง ตัวนางเองในฐานะผู้รับใช้ใกล้ชิด จึงถูกปฏิบัติด้วยอย่างเย็นชาทว่าเรื่องนี้นางไม่นึกน้อยเนื้อต่ำใจ แต่นางรู้สึกเจ็บใจแทนผู้เป็นนาย พระชายาดีกับนางมาก นางจึงหวังว่าพระชายาจะมีที่พึ่งพิงที่ดี ระยะนี้นางเห็นท่านอ๋องกับพระชายาไปไหนมาไหนด้วยกัน อีกทั้งนับวันท่านอ๋องก็ยิ่งแวะเวียนมาเรือนทิศตะวันตกบ่อยครั้งขึ้น ท่าทีที่มีต่อพระชายานับวันก็ยิ่งดีขึ้น นางจึงนึกคิดไปว่าพระชายาน่าจะใกล้ได้ย้ายกลับไปอยู่ที่เรือนหลักแล้วใช่หรือไม่ นางอยากรู้นัก หากถึงเวลานั้นพวกคนที่เคยซุบซิบนินทาทั้งยังดูถูก ยังจะกล้าพูดจาให้ร้ายพระชายาอยู่อีกหรือไม่ แต่พระชายาดูเหมือนจะไม่สนใจเรื่องนี้สักนิด ฟังนางกล่าวจบก็เพียงขมวดคิ้ว แล้วเอ่ยออกมาเบาๆคำหนึ่งว่าอ้อ จากนั้นก็ก้มหน้าลงกิน พลางอ่านพลางเหมือนเดิม ภายในใจมู่อิงซีนั้นรู้ดี ที่เธอกับโม่จิงอี้สามารถรักษาภาพลักษณ์ที่ดูปรองดองกันได้เช่นในตอนนี้ เป็นเพราะต่างคนต่างได้รับประโยชน์สำหรับเรื่องซับซ้อนวุ่นวายที่สาวใช้เถาเอ๋อคิดอยู่ในหัวนั้น เธอเองก็พอจะเดาออกเช่นกัน แต่ไม่ว่าอย่างไร เรื่องเช่นนั้นก็ไม่มีทางเป็นไปได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว พระชายาไม่อยากย้ายกลับไปที่เรือนทิศเหนือหรือเพคะ ไม่อยาก อยู่ที่นี่ก็ดีอยู่แล้ว มู่อิงซีตอบออกไป โดยไม่แม้แต่จะเงยหน้า ได้ยินเสียงเถาเอ๋อพึมพำเบาๆ แต่ว่าเธอรีบพุ้ยข้าวอีกสองสามคำอย่างรีบร้อน ก่อนจะวางตะเกียบลงแล้วสั่ง เถาเอ๋อไปที่เรือนทิศเหนือ บอกกับโม่จิงอี้ว่าข้าจะออกไปนอกเมือง เพคะ บ่าวจะรีบไปเดี๋ยวนี้ หลังได้ยินคำสั่งของพระชายา เถาเอ๋อก็กลืนคำพูดที่มารออยู่ตรงริมฝีปากลงไปอย่างรวดเร็ว ความหวังของนางคือ สามารถมองเห็นท่านอ๋องและพระชายาอยู่ร่วมกัน มองเห็นสาวใช้วิ่งออกไปแล้ว เธอจึงรู้สึกโล่งอก หลังพลิกดูหนังสือประวัติศาสตร์อีกครู่หนึ่ง ก็กลับไปที่ห้องหนังสือ เก็บกล่องยาเรียบร้อยแล้วจึงเดินออกไปด้านนอกเรือนเพิ่งจะเดินมาถึงหน้าลานกว้างของจวน พ่อบ้านเก๋อก็ออกมาต้อนรับ มองเธอด้วยสายตาซาบซึ้งใจ แล้วกล่าว พระชายา เมื่อคืนโชคดีจริงๆที่มีท่าน โมอิงซีเข้าใจว่าสิ่งที่เขาพูดหมายถึงเรื่องที่เธอปรุงยาแก้พิษให้เก๋อเฉา จึงส่ายหน้ายิ้มกล่าว พ่อบ้านเก๋อมิจำเป็นต้องขอบคุณ หากจะกล่าวตามความจริง คนผู้นั้นเป็นข้าที่เรียกเขามาท่านอ๋องอี้เล่า รถม้าที่จะออกนอกเมือง เตรียมเสร็จหรือยัง ทูลพระชายา ท่านอ๋องออกจากจวนไปตั้งแต่เช้า ถ้าว่าท่านอ๋องมีคำสั่ง หากท่านจะออกนอกจวน ให้ข้าน้อยจัดเตรียมรถม้าและคนไปคุ้มครองความปลอดภัยของท่าน ขอบใจ ถ้าว่าเธอเพิ่งจะก้าวขึ้นรถม้า เสียงล้อรถก็ดังจากไกลเข้ามาใกล้ เมื่อเหลือบตาดู รถม้าหรูหราที่คุ้นเคย ทำให้เธอมีการตอบสนองที่รวดเร็วทันที ฮ่องเต้ส่งคนมารับเธอเข้าวังอีกแล้ว
ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ